โอเคนะครับผม วันนี้นะครับผมเราจะมา PVP กับ FC นะครับผม ผมท้า PVP กับ FC นะครับผม ผมก็มาอัดคลิปนะครับผม การขยับเป็นเกย์ ใครเชื่อเป็นควาย <laughs> ใครเชื่อเป็นเกย์ <laughs> ใครเชื่อเป็นเกย์ การขยับเป็นเกย์ ใครเชื่อเป็นเกย์ <laughs> ใครเชื่อเป็นเกย์ ไม่เชื่อ รีบรีบ PVP เร็ว มาคาลอฟ เอ้ย เปลี่ยนชื่อเป็นพี่คัชชาเหรอ มาคาลอฟอะ <laughs> มาคาลอฟ เออย่า เออ ฮึบ เฮ้อ โดน ฮึบ ฮึบ ย่า อ้าวชนะ เฮ้ย ตอนนี้แบบเหมือนชนะขาดลอยเลยอะ เว้ย มา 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 มานี่ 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 เออ มานี่ เออ รอ รอมา อ้า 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 สวยแล้ว สวยแล้ว โดนแน่ อ้า อ้า โอ้ เกือบแล้ว มา โห ชนะขาดลอยเลยอะ อ้า ย่า อ้า ย่า เฮ้ย ไม่โดน เอ้ย โอ้ย เอ้ย จะตาย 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 เฮ้ย ผมจะไม่ตายง่ายๆ ผมจะไม่ตายเพราะ FC ผมไม่อยากตายเพราะ FC อะ เออ ย่า ไม่โดนอีก ฮึบ โดน มา ฮึบ เฮ้ เฮ้ยจะตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตาย เสียชื่อหมดเลย ผมจะเป็นอันดับหนึ่งของการ PVP ให้ได้ มา ฮ่าฮ่าฮ่า เปลี่ยนชื่อเป็นมาคารอฟเฉย มาอีกรอบมา ย่า อย่า จอยมาก่อน เดี๋ยวพาไปเล่น โอเค เดี๋ยวผมจอยตาม FC ไปแล้วกัน FC เปลี่ยนเป็นชื่อเป็นมาคารอฟ FC เปลี่ยนชื่อเป็นมาคารอฟเฉย คิดว่าตัวเองเป็นพี่คัชชา มา เดี๋ยว ใครเป็นคนสร้างแชทกลุ่มนี้วะเนี่ย ใครเป็นคนสร้างแชทกลุ่มนี้วะ อันนี้ผมไม่ได้สร้างนะ อันนี้ผมไม่ได้สร้างนะ อันนี้เป็นไอไปนะ โอเค FC น่าจะเล่นอีกแบบหนึ่งนะ รหัสมันไหน ไหน การแจ้งเตือนนี่ไง โอ้โห ผมว่าแล้ว สนามรบที่แข็งแกร่งนี่เอง โอ้โห FC จะตบผมเลยอะ ผมรู้เลยว่า FC ต้องตบผมแน่ๆ อ่ะ อ๋อ พามาเล่น นึกว่าจะพามาตบผม พามาเล่นสนามรบนี่เอง เดี๋ยวใช้ KG เดียว อ้าว เอาไปแล้ววะเนี่ย อ๋อ นี่ไงใช้ KG แล้ว อุ้ยทำไมมันแหลกจังวะ เออ เอาเป็นไรเนี่ย อู้ ทำไมมันแหลกขนาดนี้วะเนี่ย แหลกจัง โอ้ย โอ้โห ยังไม่ทันตั้งตัวเลย กำลังปรับกราฟิกอยู่ ควาย อายจองเชน อะจะรอตบผมเหรอ เออ อืม เออ โอ้ย โอ้ย เฮ้ยมันเปิดอันตีว่ะ โอ้โหสุดยอดเลย โอ้โหกลางอาณาเขตเลยดิ เออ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  เข้าไปในอาณาเขตแม่ เออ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 มันจะต่อยแล้ว มันจะต่อยแล้ว ไอ้นั่นน่ะมันจะต่อยแล้ว โดนผมตบไปดิ อืม เออ ตาย ตายแน่ ตายแน่ ปัง เฮ้ยไม่โดน ว้าย ยาวโอ้โห ตบผมเลย เออ ตายไหม ปัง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  ปัง โอ้ โดนขยะสะท้อนกลับมา เออ อือ อือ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  มาเปิด ulti ดีกว่า เว้ยอย่า เราเป็นเพื่อนกัน เราเป็นเพื่อนกันนะ เราเป็นเพื่อนกันนี่ shake hand กันหน่อยเร็ว shake hand กันหน่อย shake hand กันหน่อย นี่ shake hand กันหน่อย เออ โอ้โห เออ ตายไหม เออ แตกแน่ ปัง เอ้ย ไม่โดน เออ สามคน ไม่ทำไปเลยสามคน เอา JFC JFC เฮ้ย โอ้ย โดน อ้าว โอ้ย ไม่โดน อือ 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 นี่ของฉัน โอ้ย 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 นี่ของฉัน เอาไม่โดนอีก เออ เปิดอัลติไปเลย หลบซ่อนกัน หลบซ่อน เออ โดนนะ ตายแน่เลย โอ้โห ตาย ปัง เราเป็นเพื่อนกัน เราขอ shake hand นายหน่อยสิ โอ้โห โอ้โห ไอ้ลังกระดาษบัง ปล่อยให้มึงฆ่า อ๋อ เฮ้ย อย่าพิมพ์คำหยาบสิ โอ้ เดี๋ยวช่องบินเลย เอา เฮ้ย อย่าพิมพ์คำหยาบดิ เฮ้ย เดี๋ยวช่องบินเลย อย่าพิมพ์คำหยาบดิ เฮ้ย อย่าพิมพ์คำหยาบสิ เฮ้ย อย่าพิมพ์คำหยาบสิ เฮ้ย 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 อย่า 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 อย่าพิมพ์คำหยาบสิ เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ ไม่เป็นคนไม่ดีเลยอ่ะ โอ้โห พิมพ์คำหยาบอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวช่องผมก็บินหรอก พิมพ์คำหยาบอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวช่องผมก็บินหรอก พิมพ์คำหยาบอ่ะ แม่นอนแล้ว นี่ไง ไม่โดนแล้ว ว้าย เอ้ย อุ้ย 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 เออ เอ้า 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 นี่ไง นี่ไง เราปล่อย เราปล่อยไง ว้าย อ้าว ไม่โดนอีก เออ มันใช้ใส่ใคร อย่า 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 อย่านะ เราเป็นเพื่อนกัน เราเป็นเพื่อนกัน อย่านะ อย่านะ เราเป็นเพื่อนกัน ได้โปรด อย่านะ เราเป็นเพื่อนกัน อย่านะ ได้โปรด อุ้ย เดี๋ยวพาอะไรไปดู ไป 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 รีบ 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 แหลกจังวะ โอ้โห แหลกมาก ไหน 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 นี่ไง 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 สนามรบที่แข็งแกร่ง อ๋อ เข้ามาในเซิร์ฟวีนี่เอง โอ้ ผม ต่อสู้กับ FC ครับผม <laughs> มันยังทำไม่ได้อะมันยังทำไม่ได้เหมือนเดิมอะ ไหนขอดูหน่อย ไหนขอดูหน่อย บอกว่าเดี๋ยวให้ดู อ๋อ เอ้ย เอาโอ้โหต่อยทีเดียว รอก่อนใช่ไหม นี่ ระหว่างรอเปิดอันติ วันนี้ไลฟ์สดหน่อย ก็ได้ก็ได้ก็ได้ ตามใจคนดูไปเลย อ่ะเนี่ย เกินไปไหมเนี่ย เนี่ย ไลฟ์สดบวกอัดคลิปเนี่ย เฮ้ยมันเป็นอะไรวะ มันเป็นอะไรวะ เดี๋ยวมา ไปทุกคนมันเป็นอะไรวะ เฮ้ยผมใช้พลังไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีผมใช้พลังไม่ได้อย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตี โหตีผมเป็นฐานเลย มันคืออะไรอ่ะ เอาเฮ้ย เอามันเป็นไรอ่ะ เอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันเป็นไรวะ เฮ้ย เฮ้ย มันเป็นไรวะ โอ้ มันเป็นอะไรวะ เดี๋ยว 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 ขอปิดคลิปก่อน